อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เผลอไปคิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนนะคะ
ละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทัก
อีกครั้งหนึ่งที่ตอนนี้โอ๊ตพาคุณมาย้อนวัยค่ะ มาอยู่ที่โรงเรียนโยธินบูรณะกับกิจกรรม GMM Parade School Tour นะคะ เป็นการนำความสุขนำเสียงเพลงมาฝากน้องๆที่โรงเรียนกันค่ะ รวมไปถึงที่บอร์ดแบนนะคะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากกันด้วย แล้วก็มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมกันสนุกนะโดยการโพสต์รูปภาพนะคะ ลงใน IG นะคะ Instagram นั่นเอง แล้วก็ลุ้นรับ Samsung Galaxy S3 mini ด้วย แต่กิจกรรมจะเป็นแบบไหน คุณจะถ่ายรูปกับเราสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูในบูธกันเลย
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย
สวัสดีค่ะ ชื่อพัดนะคะ จากโรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ
เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ
เชิญเพื่อนๆโรงเรียนต่อไปนะคะ มาร่วมเล่นเกมกับคีย์บอร์ดแบนด์ได้ที่บูธค่ะ เพียงถ่ายรูปและอัพลงอินสตาแกรมก็ลุ้นรับไปเลยนะคะ Samsung Galaxy S3 mini ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เชิญเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
ของใครใหญ่กว่ากัน ของใครใหญ่กว่า อันไหนใหญ่กว่ากันคะ
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ
เอ้ ยมีการมาทันกันด้วยใครใหญ่กว่า
จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ
ความแล้วค่ะกับมินิคอนเสิร์ตของ Sweet Mallet กับ No More Tears เดี๋ยวโอ๊ตขออนุญาตปิดภาพบรรยากาศตรงนี้ไปกับน้องๆนะคะ โรงเรียนโยธินบูรณะ และขอให้ทุกคนสนุกกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวโรงเรียนหน้าเราจะไปที่ไหนกันติดตามด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้